และนี่คือศูนย์เดย์ก่อนเราจะไป
โอ้ โย่ อะไร
กาญจนบุรี โบ bye bye กล้องหน่อย อุ้ยเย็นมาก เปียก
So tired.
ต้องการลดน้ำหนัก ทุกคนเรามาถึง ข้างบนแล้ว ไม่คำถามคือ มันขึ้นมาทำไมวะ มันดูไม่มีอะไรเลย Good morning, everyone.
Are we all here?
<laughs> Yeah, we have more.
We have more?
Yep.
Okay. How many people are going today?
Maybe about six, maybe seven. เย้ทุกคนเรามาถึงสถานีรถสวัสดิภาพแล้วนี่คือ ปิ่นมันย้อนแสงมาฝั่งนี้
ฝั่งนี้ค่ะอ่ะเออโอ้
ศูนย์เดย์ก่อนเราจะไป
โย่ อะไร
กาญจนบุรี
เย
เย้
่
เราไปซื้อตั๋วกันเถอะทุกคน Let's go buy the ticket.
Okay.
และนี่เป็นทริปของคนรักการถ่ายรูปนะคะ
กูลืมคืน เหรอ เยี่ย เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ คนครบแล้วนะคะบ๊ายบาย
เราอยู่บนรถไฟแล้วจ้า
รถไฟกำลังออกครับ
คนตอนนี้เกิดปัญหาอะไรปิดดูสิ
คือปัญหาคือมันจะไม่มีรถไฟกลับอะส
ทุกคินต้องติดอยู่ที่การตลอดไป
ไม่ตลอดไปให้ยอย่า
Yeah, finally we
ครูอะไรเต็มเลย
alive.
Oh, so tired. 4 hours. Oh.
ไม่หรอถือให้แป๊บ
ถึงอันนั้นเหรอ ปะ หิวแล้วเนี่ย
อุ้ย
แต่หมดตูดแล้ว
ไอ้แป้งถ่ายคลิปไว้ด้วยนะดูดิว่า
คอนเทนต์ได้
เราจะหยุดผจญภัยกันกี่โมง
เงินเดือนยังไม่เข้าเข้าอีก2 วัน 3 วัน จ่าย Shopee ไป2
เย้
You guys wanna walk out?
<laughs>
เราเอาครูมาทำอะไร แป้งเอาครูมาทำอะไร
เรา เอาครูมากินข้าวที่น้ำตก
เอามาลดน้ำหนักเหรอ
เรามาเพื่อกินข้าว
มันดูไม่ใช่แล้ว
แป้งโทษนะครูเขามีรถขับดีๆอ่ะแป้งครู
<laughs> เอาครูมานั่งทรมานบนรถไฟ
แล้วถ้าครูขับรถมา 2 ชั่วโมงถึงแล้วนะ
หลังแข็งเลย
ถึงตั้งนานแล้ว
เออ
ถามว่าค่าน้ำมันด้วยมันขนาดไหนอะถ้าเกิดนั่งรถมา
ครูแก๊สครูมีแก๊ส
ที่ยืนไม่ได้อะไรหรอกเมื่อย
2 ชั่วโมงถึงแล้วนะถ้าให้ครูขับรถมา
มันเหนื่อย
Okay, he said that
กะเพราไก่ไข่ดาว
if you come to the restaurant that
แห มมึงยังไม่รู้เลยพัดลมตอนนี้มึงต้องเปิดให้ เขาก่อน
have some photo like that,
Uh-huh.
แต่เอ้ย
so that's gonna be delicious.
จ่ายไป 2,000เลยบอกไปเลย3,000 กว่าบาท
Okay, teacher, I have some question for you.
Yes, what's your question?
When do you want to say some things like for students that can't speak English because they shy?
Uh-huh. Yeah, so my advice would be not to don't be shy, right? Because if you're really shy, you will not be able to encourage yourself. For example, if you're really shy, then you'll always think that, hey, I cannot do this or I cannot do that. Or for some people, they're afraid that, hey, if I don't speak Thai and I am Thai, and if I speak the English language, other people are going to judge me, right? So don't be afraid about the people judging you. Just make sure that you focus on yourself, focus on your goals, because at the end of the day, right? If you know the language, it's going to help you. It's not going to help other people, right? It's going to help you improve yourself and also your future. So yeah, don't worry about the people. Worry about yourself and your future more than people who are going to judge you.
Wow, sound like a professional. <laughs>
<laughs>
โอ้ยน่ารับทานจังเลย
ว้าวว้าว
น่าจะนครนายกแล้วอีก2 สัปดาห์
ว้าวว้าว
พักรับประทานข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่น้ำตกครับ
เอามือปิดเอามือปิด
อีตอง
หึ
ทองผาภูมิอีตองนี่อีตองนี่สวยมากเนี่ยที่ตามที่เห็นนะหมู่บ้านอี
คืออะไรอ่ะ ชื่อ
ที่เมื่อกี้เหรอ
ตอง
อ๋ออีตอง
เนี่ยแล้วก็เนี่ยอีตองคือตัวนั้นเลย
อ๋อ
เออดีนี่ถ่ายรูปไปบ้างดิเก็บไว้ข้อมูลไว้
เนี่ยอีตองเนี่ยอันเนี้ยถ้ำกาแฟที่ว่าผ่านมาภูน้ำร้อนอะไรเนี่ย
อืม
มันยังมีอยู่จริงใช่ไหม
นู่นนะ ลูกขาวอ้าวดีแต่เนี่ยอีตองคือตรงนู้นนะลูกนะตรงนู้นนะ นู่นนะหนาวเลยลูกสาวลูกไม่ใช่ไม่ใช่ลูกอี
อีตอง อ๋ออีตอง
อ่า
ตองลูกโอ้
อ๋อนู่น
อีตองคือหมอก
แล้วก็
เหรอ
ลูกขาถ้าลูกตอนเนี้ย
อ๋อก็
วัดถ้ำเสือวัดถ้ำเนี้ยสวยมากวัดถ้ำตัวเนี้ยเนี่ย
วัดถ้ำเสือเคยไปแล้ว
วัดถ้ำเสือไปเคยไปยัง
หนูเคยไปตอนเด็ก
สวยมาก
อื ม ป้าโปรโมทร้านไหมคะเผื่อมีคนมากิน
จ้ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวหนูอยู่ที่ที่มีแสงดีกว่าโอเคค่ะ
โปรโมทให้ป้าหน่อยลูกอาหารอร่อยไม่แพงราคาปกตินะ50 บาทค่ะ
นะคะ <laughs> ใช่อร่อยมาก อร่อยมากอาหารอร่อยมากบรรยากาศร้านแบบว่า signature อร่อยสุดๆแล้วก็ตรงข้ามก็คือเป็น น้ำตกเลยใช่ไหมคะ
ราคากันเองจ้ะราคาปกติเลย
อืม อร่อยมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะลูกสาว
<laughs> ได้ค่ะ
น้ำไป
กินข้าวแล้ว
ไปหัดเป็นผู้นำบ้าง
ลูกสาวลงตรงนี้เลยลูกน้ำตกลงนี้เลย
อ๋อน้ำตกลงตรงนี้ได้เลย
นี่เลยค่ะลงที่เขาเดินเนี่ยนะใส่หมวกนั่นแหละลงเลย
อ๋อขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าลูกจ้าจ้า
เป็นไงบ้างน้องคิด
เลย
อุ้ยลมแรง มาก
ได้กลิ่นน้ำตก
ได้กินเลยเหรอ
อืม
ยังไม่ถึงอะนะ
ไม่คือลมของน้ำตกมันจะแตกต่างจากปกติก็คือมันจะเย็นกว่า
โคตรโม้อะ
ไม่จริงมึงดูอาสัมผัสลองดู จริงไหม
เนรี่
พูด
อุ้ยสวยมาก ทุกคนดู ว้าว
เห็นนะ
วิวโคตรดีแต่รถ
จะมีใครดิฟลงมาปะ
<laughs> ดิฟลงมา
ตอนแรกนี่ว่ามันเลนเดียวมันสองเลน เดี๋ยวปุ๊บ เรียบร้อย อุ้ยไอติมเขา
ไอติมเขา
ไปเลย
ไปเดินกับคุณอาคุณอาจะหารังผึ้ง
เออ ทุกคนว่ามันก็จะปวดหัวหน่อยนะเราเป็น vlog มือใหม่ ครูมันจับหน้าครูแต่หนูเป็นคนพูดนะเนี่ย
จริงเหรอ
จริงมันจับหน้าครู
หน้าขาวมั้ง
ไม่จับหน้าหนู โอ้ยทุกคนเขามากลางอุ้ยนี่ไงน้ำตก
นี่เหรอ
นี่ก็น้ำตกแล้ว <laughs>
เดี๋ยวเราน้ำตกกันเถอะ
นี่ก็คือน้ำตกแล้วเห็นไหม
ใช่ไหมนี่
เนี่ยนี่ก็คือน้ำตกแล้ว
นี่น้ำตก
ทุกคนดู
ไป
เนี่ยน้ำตกกลับเลย
เสร็จแล้ว ถึงภารกิจของเราเสร็จแล้ว
<laughs> ว้า สนุกไหมน้องคิด
นิดนึงยังไม่ถ่ายรูปรอถ่ายรูป
อ๋ออ๋อเราใช้ 70-200 อ๋อ
หามุมอยู่หามุม
นี่ขนาดเป็นวันแบบไม่ใช่วันหยุดนะคนเยอะมากเลย
แต่มันก็ค่อนข้างที่มหัศจรรย์ที่แบบ จากหินที่มันเป็นชั้นหินนะก็กลายเป็น
อันนี้วิทยาศาสตร์เหรอ
ไม่คือก็อึ้งนิดหน่อยว่า
ดูดิสวยอ่ะ
ดูดิ คือมันเป็น slope slope ขึ้นมาเลยอะแบบไม่มีแบบขอบมุมหรืออะไรพวกนี้
หรือว่าเขาเอามาเหลาวะ
ไม่น่าจะพอน้ำนี่แหละ
น้ำกัดเซาะอุ้ยน่าเดินมากทุกคน มาดูหน้าเราดีกว่า คิด
ใครเคยฟันแตกกับคนใดนี่ปะวะ
เมื่อไหร่ เราจะขึ้นถึง เออ
เออ
<laughs> บันไดแม่งโคตรชันเลย
โอ้อะไรวะ
เออ
เอาพระจันทร์กูเดินขึ้นมาแล้ว
อุ้ย โอ้ my god ทุกคนเราจะพักถ่ายรูปกันก่อน กลับมาดูหน้าเราดีกว่า เราจะพักถ่ายรูปกันก่อนเพราะว่าเราเป็น
ตากล้อง
photographer so
เราเป็นตากล้อง
เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วเราก็จะไปถ่ายรูปแป๊บ ชุบ อุ้ยเย็นมาก เปียก ครูเจอยู่ดีๆนะ อ้าว มันไม่เห็นครูอะ
ฉันคือคนเฝ้าของเด็กทีมโสด สู้ๆนะเด็ก
ทิ้งครูและอีอี <laughs> โอเค เราจะไปที่อื่นต่อทุกคน Let's go let's go ทุกคนเราจะเดินไปเรื่อยๆ โอ้ยดูดูเชื่อ อุ้ยเงียบอะทำไมต้องเดินให้เงียบ
Huh?
เอาจริงป้าถ้าแบบมาหลายๆแบบค้างคืนอะน่าจะแบบนั่งที่นี่ได้ทั้งวันเลย
Mm.
Are you enjoying this?
Huh?
Are you enjoying this?
Yes, it's nature.
Or
It's good to be away from a big city.
I agree, I agree.
It feels so different.
เหมือนทุกที่ตรงนี้มันเป็นแบบ น้ำตกอะ you know น้ำตก อุ้ยทางลาด เฮ้ย อันนี้ไม่ดีนะเนี่ยหล่นหมดเลย ทางแบบเนี้ย
อะไร
ทางลาด
น้ำตกไทรโยคน้อยเดิมมีชื่อว่าน้ำตกเขาพัง เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ได้รับผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ จากการที่กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยได้ทำการก่อสร้างเส้นทางรถไฟสายมรณะ พาดผ่านบริเวณหน้าน้ำตก เพื่อใช้เป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธไปยังพม่านะคะ และเรายังเห็นหัวรถไฟไอน้ำจากสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่ทางอุทยานเนี่ยได้นำมาตั้งไว้เพื่อระลึกถึงสงครามโลกที่มีการสร้างรถไฟสายมรณะไปยังประเทศพม่าอีกด้วย
ทุกคนถ้าเดินมาอีกหน่อยมันก็จะมีแบบว่าทางเดินขึ้นน่ะ เพราะฉะนั้นเราเดินกันเถอะ ค่อนข้างเหมาะกับคนที่ <laughs> ต้องการลดน้ำหนัก แต่ว่าไม่ได้ชันมากขนาดนั้นได้อยู่ ช่วยคิด
อืม
ฮะ
เขาพระจันทร์ก็ขึ้นมาแล้ว1,800เอ้ย 1,790ขั้นเลย
จริงเหรอ จริงเหรอ เดินเป็นพันขั้นเลยเหรอ
จริง เออ
15 นาทีเดิน
เดินตอนเด็ก ครั้งเดียวพ่อบอกครั้งเดียวพอ
Are you okay?
Yes, this is easy.
Really?
Yes.
Oh, you so strong นะ
<laughs>
โหทุกคนมันค่อนข้างที่จะ สูงอยู่เด้อ ทุกคนเรามาถึง ข้างบนแล้ว ไม่คำถามคือ
มีอะไร
มันขึ้นมาทำไมวะ มันดูไม่มีอะไรเลย มันมีอะไรอ่ะ
เฮ้ยตรงนั้นมีศาลาอยู่อาจจะแบบมีมุมถ่าย
อ่ะขึ้นไป ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณคิดมัน จะมีอะไร คุณก็เดินไป แต่คือคำถามแรกตอนกูขึ้นมาคือ ขึ้นมาทำไมวะ โอเคทุกคนมันจะมี พระอยู่ตรงนี้ และมีบ้านคนขึ้นมาทำไมวะ อ๋อเป็นที่ทำการอุทยาน อ๋อ ไหนถ้ำที่พี่ข้าบอกอะ
ตรงใต้น้ำตกนั้นเปล่า
ใช่โยบ้า มันบอกว่าถ้าขึ้นมาอย่างนี้จะเจอถ้ำ
อีกนิดอีก
เนี่ยศาลาวิวดี
ติดแล้วต้นไม้
ศาลาวิวดี ทุกคนบนนี้มันก็ยังมีแม่น้ำตกอีกแต่ว่า มันดูแบบว่า มันดู dangerous มากทุกคน มันค่อนข้างสูงแบบ สูงอยู่เด้อ พื้นที่อันตรายห้ามเข้า อุ๊ย
น่าจะเข้าเขตป่าแล้ว
อ๋อมันเป็นต้นน้ำแล้วปะ
เออ
มันเลยอันตราย ว้าว ทุกคนดู
ไฟยก
ทุกคนเดินมาตั้งนานแล้วเพิ่งเห็นป้ายป้ายบอกว่า ไซโยก Cave but where <laughs> where อยู่ไหนอะ
เราต้องเดินไปตรงนู้นป่ะ
นู่นเลยเหรอ
เออแบบทางเนี่ยทางเดินตรงเนี้ย
เฮ้ย โอเคทุกคนเราน่าจะไปไม่ถึงถ้ำน่ะเราว่าเดี๋ยวเรากลับมาใหม่ละกันนะ ฝากกาญจนบุรีไว้ก่อน
ติดไว้ก่อนเถอะ
เออติดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ เย้เจอครูเจแล้วได้กลับมาแล้วเย้
รถไฟเหมือนเดิม
ไม่กลับไอ้อยู่นี่
จริงเหรอครู
จริง
มีเจ้าของบอกกูเหนื่อยเลยกัน
teacher บอกว่า I'm trying.
<laughs> ทุกคนคือถ้าเดินใหม่นี้ก็จะ
กันแน่นะ
ไม่รู้จ้า ไม่รู้จ้าเขาบอก3 โมง3 โมงครึ่ง แต่คือถ้าเดินใหม่นี้ก็จะมีเสื้อมีอะไรแบบขนมขายเต็มเลย เป็นอย่างนี้ไรเปล่า มันมาเต็มอีกแล้วว่าทริปนี้สนุกเกิน
จริงโคตรชาไหนที่ไป
อะไรอ่ะสนุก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 
สนุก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 แบบว่าเต็ม10ให้
เฮ้อ
0หยอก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 ให้10ดีเฮ้ย
อุกัน เราเจอกันจ้ะ
คือต้องบอกเราก่อนเลยว่าทริปนี้นะคะ เป็นทริปที่มาแล้วรู้สึกว่าสนุกมากจริงๆ แถมเรายังได้มิตรภาพใหม่ๆอีกด้วย
นะอะนะเอา
นะอานะอา
นะเอา
สวัสดีทุกคนและตอนนี้เป็นเวลา
5 โมง
มันไม่ขึ้นอ่ะจับข้างแป๊บ ขณะนี้เป็นเวลา5 โมงบะ เรายังอยู่ที่รถไฟเพราะเราต้องเปลี่ยน หัว ซึ่งทุกคน be like อ่อม นี่ก็อ่อม
อืม
<laughs> นี่ก็อ่อม เย้ ได้หัวรถไฟมาต่อแล้วได้กลับบ้านแล้วทุกคน เย้5 โมงแล้ว ไปกันต่อ
กาญจนบุรี to Bangkok
See you later.
See you later. Bye bye.
Bye.
The thing that I want to say to you guys is thank you for visit our country. I hope you guys like Thailand.
ทุกคนเราถึงกาญแล้ว ถึงกาญแล้ว เย้
ฉันเหนื่อย
ถึงกาญแล้ว
กันแล้วเหรอ
ทุกคนเรามีรถเข้ากรุงเทพตอน6:30และ เราลงมาจากรถสองแถวแล้ว คนเยอะจัง We can go home now.
Yes.
We are almost home, guys. ทุกคนเราถึงบ้านแล้ว มีหมาอ้อนด้วย น้องอยู่ในกล้องเหรอ วันนี้ค่ะ นี่เวลา3 ทุ่มแล้วทุกคนเพิ่งถึงบ้าน รู้สึกอยากนอนมาก ไปแล้วทุกคน ขอบคุณที่ดูคลิปนี้ บ๊ายบาย ทุกคนบ๊ายบาย